เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาว่ากันว่าเอ้า คุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ครับคุณผู้ชมเคยเป็นเหมือนผมไหมครับที่พอเวลาได้ยินเพลงอะไรเข้าสักเพลงเนี่ยเพลงนั้นมันมักจะติดหูร้องแต่ท่อนสั้นๆของเพลงนั้นไปทั้งวันเลยเลยครับหรือบางทีเนี่ยหลายวันเลยนะฮะอย่างเมื่อสักครู่ก็เช่นเดียวกันครับจู่ๆเนี่ยเพลงมันก็ดังเข้ามาในหัวของผม ผมก็เลยทั้งร้องแล้วก็ทั้งเต้นจนเขินเลยเลยครับแต่ว่าเจ้าอาการแบบนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรนั้นไปหาคำตอบกันได้ในช่วงสาระน่ารู้ครับเจ้าอาการที่มีเสียงก้องในหูมีคำพูดคำร้องติดอยู่ในหัวตลอดเวลาเนี่ยจนเราต้องเผลอฮัมเพลงออกมาเป็นท่อนสั้นๆของเพลงนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยเราเรียกกันว่า earworm หรืออาการ stuck song syndrome นั่นเองครับถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญในการศึกษาทางด้านระบบประสาทของมหาวิทยาลัยหลายๆแห่งเลยนะครับโดยในปี 2005 ครับมีการเผยแพร่ผลงานวิจัยของนักศึกษามหาวิทยาลัยดาร์ตมัธและทีมของเขาเกี่ยวกับการเกิด earworm ครับพบว่าเมื่ออาสาสมัครเนี่ยฟังเพลงก็จะเกิดการกระตุ้นในบริเวณเยื่อหุ้มสมองหลักฝั่งด้านซ้ายเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ควบคุมเกี่ยวกับการได้ยินโดยเพลงที่ทำให้เกิดอาการนี้มักจะเป็นเพลงท่อนสั้นๆครับซึ่งมีเนื้อร้องหรือทำนองแบบซ้ำๆซ่อนอยู่ในเพลงเกิดเป็น phonological loop หรือการได้ยินต่อเนื่องแบบวัฏจักรและสร้างเป็นความทรงจำระยะสั้นพร้อมใช้งานนั่นเองครับคุณผู้ชม ทำให้เมื่อเรานึกถึงเพลงใดเพลงหนึ่งเนี่ยแม้จะไม่ได้เปิดฟังแต่สมองของเราครับก็จะแสดงท่อนสั้นๆของเพลงนั้นให้ได้ยินก้องอยู่ในหัวจนเผลอฮัมเพลงท่อนนั้นออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวตลอดทั้งวันนั่นเองครับ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าอาการ earworm เนี่ยไม่ได้มีผลเสียต่อร่างกายหรอกนะครับอาจจะสร้างความรำคาญให้คนรอบข้างบ้างเล็กน้อย เมื่อเราฟังเพลงอื่นหรือใช้สมาธิกับการจดจ่อการทำภารกิจหรือกิจกรรมอื่นๆก็จะช่วยให้หายได้ครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับและสามารถอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกับพวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ ในครั้งหน้าปอนจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องห้ามพลาดครับกับรายการ Science Around Us สำหรับวันนี้ผมปอนภควัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ